ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Soul four Street Style นะครับผม การเปิดตัว drop ที่ สอง ของคอลเลกชันที่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Nigo และ Virgil Abloh กับคอลเลกชัน แอล วี Square ทู ของ Louis Vuitton หลังจากที่เปิดตัว drop แรกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ จนมีกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ด้วยการออกแบบในสไตล์ของนิโกะเป็นการนำเอาความเป็น streetwear ผสมผสานกับการตัดเย็บที่ประณีตในสไตล์วินเทจที่เขาถนัดเข้ากับความเป็น luxury ของ Louis Vuitton ทำให้เครื่องแต่งกายภายในคอลเลกชันนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองสูงนะครับ และสำหรับในครั้งนี้ครับ จะเป็นการออกวางจำหน่ายใน drop ที่ สอง ของคอลเลกชันที่ยังคงนำเอาเอกลักษณ์ของตัวผู้ออกแบบมาใส่ไว้ในเครื่องแต่งกายและเครื่องหนัง ที่เน้นสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ซึ่งไอเทมที่น่าสนใจครับ เช่น เอ็น ทู บี Bomber Jacket พร้อม hood ขนสัตว์ ประดับโลโก้ แอล วี ที่ด้านหน้า และลายกราฟิกที่ด้านหลัง เสื้อคลุมพากา กางเกงขายาว รองเท้า และเครื่องหนังต่างๆ ซึ่งจุดเด่นยังคงเป็นการนำเสนอการผสมผสานลายโมโนแกรมที่เป็นสัญลักษณ์ของ Louis Vuitton และลาย Damier Check ได้อย่างลงตัวครับสำหรับคอลเลกชัน Nigo X Virgil Abloh Louis Vuitton แอล วี Square ทู จะออกวางจำหน่ายในไทยที่ Louis Vuitton สาขาสยามพารากอนในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้